สวัสดีครับ กลับมาสู่สัปดาห์ที่ 3 ของการคุยกันในเรื่องของการลงทุนนะครับ เป็นการเตรียมตัวในการลงทุนนะครับ ในสัปดาห์ที่แล้วครับ เราได้พูดถึงตลาดหลักทรัพย์ MAI ซึ่งเป็นตลาดหลักทรัพย์ทางเลือกให้กับนักลงทุนในยุคปัจจุบันนะครับ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันในตลาดอีกตลาดหนึ่งครับ เป็นตลาดหนึ่งที่มีความสำคัญมาก เป็นตลาดที่มีขนาดใหญ่มากๆนะครับ ไม่แพ้กับตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเลย แต่นักลงทุนหลายคนครับไม่ค่อยรู้จักกับการลงทุนในตลาดนี้นะครับ มันคือตลาดตราสารหนี้นะครับ ตลาดตราสารหนี้ของประเทศไทยเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นตลาดที่มีขนาดใหญ่มากๆ เรียกว่าใหญ่ที่สุดเลยก็ได้นะครับ แต่ว่านักลงทุนรายย่อยครับ นักลงทุนทั่วไปไม่ค่อยรู้จัก คนที่จะเข้ามาลงทุนในตลาดตราสารหนี้ในปัจจุบันครับ เป็น ส่วนมากจะเป็นบริษัท เป็นสถาบัน การเงิน เป็น กองทุนต่างๆ ที่เข้ามาลงทุนในตลาดตราสารหนี้นะครับ เรามารู้จักกับตลาดตราสารหนี้นิดนึงก่อนนะครับ ตลาดตราสารหนี้ครับ ถ้าถามว่านักลงทุนทั่วไปลงทุนได้ไหม ลงทุนได้ครับ จริงๆแล้วก็เป็นตลาดหนึ่งที่สมควรลงทุนด้วย เพราะการลงทุนครับต้องกระจายความเสี่ยงออกไป หลายคนเวลาลงทุนนะครับ สนใจแต่จะลงทุนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย สนใจที่จะลงทุนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย แล้วก็ลงทุนอยู่ตลาดเดียว นะครับ ลงทุนอยู่ในหุ้นไม่กี่หุ้น 2 หุ้น 3 หุ้น นะครับ ลงทุนในหุ้น 2-3 บริษัทครับ ถ้าบริษัท 2-3 บริษัทนั้นราคาเกิดตก เราขาดทุนทันทีนะครับ แต่ถ้าเรากระจายการลงทุนออกไปครับ เราลงทุนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยบ้าง เราลงทุนในตลาด MAI บ้าง แล้วเราก็ลงทุนในตลาดตราสารหนี้บ้างครับ ในตลาดตราสารหนี้เนี่ยครับ สินค้าที่เรารู้จักกันในตลาดตราสารหนี้มี 2 สินค้าด้วยกันครับ สินค้าแรกที่ซื้อขายกันในตลาดตราสารหนี้คือพันธบัตร นะครับ ถ้าเราพูดถึงพันธบัตร หลายคนอาจจะมีความเข้าใจอีกครับว่าพันธบัตรเป็นของรัฐบาลมั้งนะครับ จริงๆแล้วไม่ใช่ครับ เพราะว่าพันธบัตรเนี่ยมันยังแบ่งอีกได้หลายประเภทครับ มีพันธบัตรรัฐบาล มีพันธบัตรของบริษัทเอกชนนะครับ มีพันธบัตรของต่างประเทศ พันธบัตรของรัฐวิสาหกิจนะครับ ใน 2-3 ปีที่ผ่านมาครับ เราได้รู้จักกับพันธบัตรต่างประเทศเยอะขึ้น นะครับ ช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา พันธบัตรเกาหลีเข้ามาซื้อขายในประเทศไทยนะครับ ก็ทำให้คนเริ่มรู้ว่ามันมีพันธบัตรในต่างประเทศนะ ที่เข้ามาซื้อขายกันในประเทศไทยด้วย นะครับ เป็นการระดมเงินทุนจากเมืองไทยเนี่ยครับ จากนักลงทุนชาวไทยไปลงทุนที่เกาหลี นะครับ ก็เป็นวิธีการลงทุนอีกวิธีหนึ่งนะครับ สินค้าประเภทที่2ครับที่ซื้อขายกันในตลาดตราสารหนี้เราเรียกว่าหุ้นกู้ นะครับหลายคนอีกครับมีความเข้าใจสับสนว่าหุ้นกู้กับพันธบัตรนั้นมันเหมือนกัน จริงๆแล้วลักษณะคล้ายกันมากครับ แนวคิดวิธีคิด ทุกอย่างคล้ายกันมากครับมันต่างกันที่รายละเอียดข้างในเพียงเล็กน้อยเท่านั้น นะครับก็เลยทำให้คนเหมารวมว่าหุ้นกู้กับพันธบัตรคือตัวเดียวกัน จริงๆแล้วเราเรียกตามชื่อมันดีกว่านะครับว่าพันธบัตรหรือหุ้นกู้นะครับแต่ด้วยรายละเอียดปลีกย่อยครับในสัปดาห์ต่อๆไปครับเมื่อผมลงรายละเอียดเราจะมาแบ่งแยกให้มันชัดครับว่าหุ้นกู้เป็นอย่างไร นะครับพันธบัตรเป็นอย่างไร วิธีการ ในการประเมินราคานั้นมันต่างกันยังไงนะครับหรือมันเหมือนกันตรงไหน นะครับหรือในเรื่องของความเสี่ยงอันไหนมันเสี่ยงมากกว่ากันเสี่ยงน้อยกว่ากันนะครับเราจะได้ มาดูรายละเอียดมันมากขึ้นเมื่อเราลงรายละเอียดมันนะครับ ตลาดตราสารหนี้ครับเป็นตลาดที่มีการลงทุนขนาดใหญ่มากนะครับ นักลงทุนระดับสถาบันระดับกองทุนลงทุนกันเยอะมากๆนะครับเป็นตลาดหนึ่งครับที่ไม่ควรละเลย วันนี้นะครับผมขอฝากตลาดตราสารหนี้ไว้นะครับกับท่านผู้ชมนะครับ ถ้าท่านผู้ชมสนใจลงทุนอย่าลืมครับว่าส่วนหนึ่งของการลงทุนนั้นควรลงทุนในตลาดตราสารหนี้ สำหรับวันนี้ครับผมขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สัปดาห์ต่อๆไปเรามาพบกันในเรื่องของตลาดอื่นๆนะครับสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ